สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แตนก็พาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่ในสวนนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูมะเขือยาวนะคะ มะเขือยาวอันต้นนี้นะคะ ก็ได้ประมาณปีกว่าๆเกือบ2 ปีแล้วนะคะ ก็ออกดอกออกผลให้แตนได้กินเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ลูกไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ก็พอได้กินนะคะ เป็นผักปลอดสารของเราเนาะ อันนี้เป็นรุ่นล่าสุดนะคะ ไม่ได้ใส่สารเคมีนะคะเพื่อนๆ ออกเยอะมากเลยค่ะ ยิ่งดูยิ่งเห็นแล้วชื่นใจนะคะ อันนี้ก็จะพามาดูรอบๆต้นเลยนะคะ ว่ามีรอบต้นจริงๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมะเขือพวงนะคะ ก็เป็นมะเขือพวงที่เราเคยซื้อมาปลูกนะคะ ต้นละ20 บาทน้อย อย่างที่ได้หลายคลิปแตนเคยพูดไปแล้วนะคะ ว่าแตนซื้อมาเนาะไม่ได้เพาะเองนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเราเพาะเองแล้วเขาไม่ค่อยงอก ไม่ค่อยเกิดนะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็ให้ผลผลิตของเราเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อน ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศเนาะก็มีปลูกบ้างนะคะ ก็เห็นหลายๆท่านนะคะ ที่ปลูกมะเขือพวงแล้วได้เก็บกินเนาะ วันนี้แตนพามาชม มะเขือต่างๆที่แตนมีนะคะ มะเขือพวงนี้ก็ได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ ออกดอกออกผลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นมะเขือเปราะนะคะ เป็นมะเขือเปราะ นี่ค่ะ ก็ออกลูกออกผล ให้เห็นเยอะแยะเหมือนกันค่ะ บางลูกก็อาจจะไม่สวยเพราะว่ามีหนอนมีอะไรมากินเขานะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ว่าผักของเราเป็นผักปลอดสาร อันนี้มะเขือเปราะ นี่ มีอะไรมากินด้วยค่ะเพื่อน มันก็เป็นธรรมชาติเนาะลูกนี้เสียละ ส่วนตรงนี้แตนไม่แน่ใจว่าเป็นมะเขืออะไรมะเขือไข่เต่าหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเป็นลูกขาวๆนะคะ มะเขือแบบนี้จริงๆแตนก็ไม่ค่อยชอบกินหรอกแต่เวลาปลูกเขาแล้วก็กินนะคะ แต่ว่าเขามีรสชาติขมๆเนาะ มะเขือเปราะ ปลูกไว้ค่ะเผื่อได้กินเนาะ พอเวลาเราเห็นผลผลิตของเราแล้วเราก็ชื่นใจนะคะเพื่อน ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือม่วงนะคะมะเขือม่วงที่แตนเอาไว้ทำพันธุ์นะคะก็ มีเห็นอยู่ด้วยกันประมาณ3ลูกนะคะ อันนี้เป็นลูกที่ออกใหม่นะคะสีสวยสีม่วงสวยเลยค่ะ ข้างในนั้นก็มีอีก1ลูกนะคะ ส่วนลูกนี้ก็เป็นลูกที่ใหญ่ที่สุด ที่เราเอาเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะมะเขือเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะ แตนก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม มะเขือต่างๆนะคะที่เราปลูกไว้ ทานค่ะ